เป็นเรื่องแล้ว เฮ้ยอยู่เลยวะจินอยู่เลยวะ เฮ้ยอยู่เลย โอ้โหย เฮ้ย หมดแล้วหมดแล้วชามเชิมกู เฮ้ยตายเลยจิน
ไม่ตายหรอก
ตาย
ไม่ตาย
มันไม่ตายได้ไงคอหักไปแล้ว
ไม่ตาย
ตาย
แต่มันก็ฟื้นนะ
โอ้ยไม่ตายวะ
กูบอกว่าไม่ตายหรอกมันแกล้งตาย
มันแกล้งตายได้ด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ยเหี้ย ไปแล้วมันไปแล้ว หมดแล้วชามกู ตัวเท่าหมาเลยมันมาแอบกินลูกแมวลง มันกินแมวผมไปตัวแล้ว จริง
แมวที่ออกมาเดินบ่อยๆแน่เลย
ใช่ไอตัวผู้ตัวอ้วนอ่ะ มันกินแมว